Fisherman Friend True Move H สี่ จี แอล ที ดี สาม จี Plus และ Wi-Fi ชาอูหลง T Plus
และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไป ได้แก่ โค้กค่ะ
การออกกำลังกายที่นี้ของผมต้องออกกำลังกายได้น้อยลงครับ เพราะว่าผมมีอาการบาดเจ็บที่ขาที่ข้อเท้าซ้ายฮะ คุณหมอก็เอ็กซเรย์แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีกระดูกหักอะไรก็ก็รู้สึกเซ็งในตัวเองทำไมต้องมีอาการบาดเจ็บกับเราเกิดขึ้น การเต้นของตัวเองถามว่าพอใจไหมผมพอใจนะ
จริงๆอะโค้กเต้นไม่เป็นเลยแต่ว่าโค้กก็พยายามจริง ๆนะคะ คือทุก week เนี่ยอาจจะแบบพัฒนาช้าหน่อยแต่ทุกครั้งที่ on stage โค้กจะมี feel ที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโค้กมันเต็มที่กับเรามากอะไรเงี้ย
ก็คงพูดได้ว่าขอบคุณมากจริงๆที่คอยอดทนกับนักเรียนคนนี้ทำให้ผมสามารถที่จะเป็นคนที่เต้นได้ครับ ถึงแม้วีคนี้ผมจะเจ็บแต่ผมก็เจ็บแค่ตัวครับแต่หัวใจผมยังเกินร้อยผมพร้อมที่จะสู้ต่อไปครับ
Yes! You know I'm back in the game. You know who it is, babe. twenty ten. Jab right up. Right here. Mister Chill Chill what? Uh-huh. Yes. We're about to bring the roof down. You know how we do it. Here we go. ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น เธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่า เมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้ว ฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้ เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอ แต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละรอเธอ เธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
โค้กค่ะ โอ้โห
ครับ
ครับคุณเต้นกันไม่เกรงใจแฟนกันเลย
การแสดงล้วนๆครับ
เออไม่ใช่ inner แบบว่าเออเรา
ไม่มีเลยครับ ไม่มีไม่มีเลยครับ
ไม่มีเลย โค้กตาตาแข็งมากเลยนะไม่มีเลยอะโอ้โห เจ้าโชว์ใช่อ่ะคุณลิฟว่าไงคะ
วันนี้ต้องชมโค้กนะครับ เวลาเข้าคู่กันเนี่ย ดูแล้วเอ้ยโอเคสื่อสื่อถึงกันได้ แต่พอ โค้กแยกไปเต้นเดี่ยวปุ๊บเนี่ย จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเหมือนหลุดออกไปเลยอะ คือคุณทิ้งคุณทิ้งคู่ไปเลยเออมันอาจจะมีจุดนี้ที่แบบบางทีการเต้นทั้งโชว์เนี่ย มันต้องให้มันแบบคล้อยตามกัน
ขอบคุณค่ะ คุณหญิงรัฐาค่ะ
ในเรื่องของการเต้นวันนี้มีความผิดพลาดเกิดขึ้นอยู่หลายจุดใช่ไหมคะ เวลาเข้าคู่เราอย่างอย่างที่หญิงบอกลมหายใจที่มันต้องเชื่อมถึงกัน มันยังไม่เห็น ก็พอใจแต่ว่ายังยังขาดอะไรบางอย่างไปอยู่ครับผม
ขอบคุณค่ะ เอกกี้ค่ะ
เห็นด้วยกับทั้งคู่เลยนะฮะ เวลาเข้าคู่เนี่ยพี่ชอบนะ ไม่ว่าจะเป็นการยกเหวี่ยง โอเค ตรงนั้นดูมีพลังแต่พอแยกออกไปปุ๊บทำไมดูเหมือนพลังหายไปเลย
อาจจะเป็นคนขี้เหงาไง อยู่คนเดียวไม่ค่อยได้ พออยู่กับคู่ปุ๊บโอ้ยแบบนี้เลย
เออ
แล้วเราล่ะ
พวกเราสามารถช่วยคลายเหงาได้ อ่ะถือว่าวันนี้พอใช้ครับ
โอเคค่ะ มาดูกันคณะกรรมการให้เท่าไหร่คุณลิฟค่ะ
วันนี้ผมให้ หกครับ
คุณหญิงรัฐาค่ะ
หกค่ะ
ขอบคุณครับ
เอกกี้ค่ะ
หกครับขอบคุณครับ
เมื่อเฉลี่ยแล้วค่ะคณะกรรมการนะคะให้โค้กอยู่ที่หกคะแนนค่ะ และวันนี้คุณก็จะได้เห็นตัวเองจากวันที่คุณเข้าบ้านมาและจนถึงที่คุณยืนอยู่นี้คุณลดลงไปได้เท่าไหร่
พร้อมครับ
เชิญค่ะ น้ำหนักตอนเริ่มต้นเนี่ยคุณเข้ามา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด กิโลกรัมอะโค้ก อ่าคุณเริ่มนะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเออและตอนนี้คุณลดลงไป สิบสามจุดหนึ่ง กิโล
โค้กลองเอาผ้าพันคอออกดิฮะ
คุณคิดไหมเห็นจะได้เห็นคอใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คอ
อ่า
คุณมีคอ อย่างนี้แล้วหน้าเขามาเป็นโครงอะเนาะ
ใช่ใช่ใช่
คุณลดไปได้แล้ว สิบสาม กิโลโค้กวันนี้ลุ้นกันว่าคุณลดได้อีกกี่กิโลเชิญค่ะ โค้กค่ะน้ำหนักก่อนหน้านี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม น้ำหนักปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสองจุดแปด กิโลกรัมลดลงไป สองจุดเก้า กิโลค่ะคิดเป็น สองจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะเมื่อรวมคะแนนการเต้นแล้วโค้กมีคะแนนอยู่ที่ แปดจุดเจ็ดสี่ คะแนนมาเป็นลำดับที่สามค่ะ และคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไปได้แก่ เหมียวค่ะ
พูดถึงพี่เก๋ชลดานะคะวันนั้นที่ได้เจอ สวยมากหุ่นดีมากพี่เขาก็มาสอนการนั่งการเดินแบบให้ใส่ส้นสูงหนูก็เดินหนูเดินส้นสูงไม่ค่อยเป็นนะคะ
อ่าก็ได้อยู่
หลังจากเดินแบบเสร็จแล้วนะคะด้วยส้นสูง รองเท้าส้นหักค่ะรองเท้าหัก
นี่หักนี่หักจริงเลยเหรอ
หนูไม่ได้อ้วนใช่ไหม
หนูไม่ได้อ้วนลูกรองเท้าก็ทำมาไม่ดี
ใช่ไหมหนูอาจจะผอมลงแล้วนะรองเท้าว่าแหละไม่ดี สำหรับโจทย์เพลงในสัปดาห์นี้ หนูได้เพลง Lady for Love ของพี่ทาทานะคะ เรื่องท่าเต้นนะคะ ก็เซ็กซี่มากค่ะ
Love มีเก็ตรูปไปดิ love love
เริ่มมี
เอาใหม่ดิ
หิวข้าวอ่ะเหนื่อยแล้ว
อ่าพักห้านาที
ไปพร้อมแล้ว
ก่อนแกจะมาซ้อมเนี่ยแกควรหาเครื่องดื่มที่ช่วยในการเผาผลาญและมีไฟเบอร์กินก่อนดี ไปซ้อมต่อ
ก็ได้
อ้วนเลย You think that you love me
ฝากสาวตัวเล็กเซ็กซี่นะคะ
love
ไว้ในอ้อมใจคนดูด้วยนะคะ
Come on now. Ready for love? Out of luck with love before I played the game. Crossed my heart and hope to God that it would change. So many times I felt to give my heart away. That was before you came. Showed me another way. And told myself that it's alright. Okay, girl. It's okay, girl. Do you feel the way I feel? 'Cause if I let you in, baby, you can get the best of me. The way that you love me, love me, love me's got me thinking I'm ready, ready, ready. When I couldn't see, you know you made me believe that I'm ready. The way that you love me, love me, love me's got me thinking I'm ready, ready, ready. Can't keep it inside because you're doing it right, and I'm ready for love.
พอเดี๋ยวนี้ เมียวโอ๊ย
เฮ้ยจบแล้ว
ตาย โอ๊ยผีผ้าห่มหรือผีเสื้อสมุทรคะคุณ
วิธีแบลแบลว่ะ
อ่ะยินดีรักษาค่ะว่าไงคะ
สวยเซ็กเอ็กตัวแตกมากพูดเลย
เอ
มันล้นมากลูก
อ
ก็ลุ้นอยู่ว่าเมื่อไหร่จะเริ่มเต้น แต่พอเต้นแล้วก็เรียกว่าไม่หยุดเลยนะคะ
เออ
กราฟขึ้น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  เก็บทุกรายละเอียด แล้วก็ รู้สึกว่า character เหมาะมากกับความเซ็กซี่นะคะ พี่ว่าเปลี่ยนแนวเถอะเหมียว
เอกกี้เป็นยังไงอ่ะเธอต้องยอมไหม
ฉันจะบอกเธอว่าเธอคือความภูมิใจของซีซั่นนี้ วันนี้เหมียวตีโจทย์แตกมากๆ เฮ้ยตั้งแต่เดินออกมาตรงนี้ลันลา และแป๊บหนึ่งเธอสะบัดผม เฮ้ยสะบัดผมไม่แพ้ยาย่าหญิงอะ
เออ
ทำได้ยังไงอะโอ้โห
เออ เออ
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออเอาสะบัดสู้ดิสะบัดสู้เออ
เอ อนี่คือความมั่นใจคือความ self แล้วทำออกมาไม่ได้มากเกินไปมันพอดี พี่ชอบนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ คุณลิฟ
ผมรู้สึกว่าคุณใช้ prop ทุกอย่างที่คุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นผ้าห่ม สามารถห่อได้ทั้งตัวผมอุ้ยตื่นเต้นมากผ้าห่มห่อได้ทั้งตัวเลยเหรอแล้วก็ดึงมา
ผ้าพอนะไม่น่าเชื่อเนาะ
เออคล้ายๆแคลิฟอร์เนียมากี
แล้ว week นี้ผมรู้สึกว่าทุกคน happy กับเหมียวมากเยี่ยมมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ดูทุกคนจะตกตะลึงและหลงเสน่ห์ในความเร่าร้อนของเหมียวมากเดี๋ยวมาดูกันว่ากรรมการจะให้คะแนนเท่าไหร่คุณหญิงรัฐาค่ะ
เจ็ดค่ะ
เอกกี้ค่ะ
แปดครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณลิฟค่ะ
แปดครับ
ขอบคุณค่ะ
และเมื่อเฉลี่ยแล้วนะคะคณะกรรมการทั้งสามท่านให้เหมียวอยู่ที่ เจ็ดจุดเจ็ด คะแนนค่ะ เราจะมาดูความเปลี่ยนแปลงในร่างกายของคุณตลอดระยะเวลาห้าสัปดาห์ที่ผ่านมาพร้อมนะคะเชิญค่ะ วันแรกของคุณคุณหนักหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากิโลถ้วนค่ะเหมียวค่ะ โอ้โหลงมาเรื่อยๆนะคะ สวยขอยาวมีเอวคุณมีเอวคุณมีเอว คุณลดลงไป สิบเอ็ดจุดห้า กิโลค่ะเหมียว นี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่คุณน้ำหนักลดลงไป สิบเอ็ด กิโล มีอะไรอยากจะบอกพ่อแม่ไหมพ่อแม่
หนูก็ ทำทุกอย่าง เอ่อเพื่ออนาคตของหนูแล้วก็จะได้เลี้ยงพ่อกับแม่ได้ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวดูกันว่าสัปดาห์นี้คุณลดลงไปเท่าไหร่นะเชิญค่ะ น้ำหนักก่อนหน้านี้มิวอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบสามจุดห้า กิโลกรัม น้ำหนักปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลกรัมค่ะลดลงไป สองจุดสี่ กิโลคิดเป็น สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อรวมกับคะแนนการเต้นแล้วเหมียวมีคะแนนอยู่ที่ เก้าจุดแปดหนึ่ง คะแนนมาเป็นลำดับที่สอง ย้ำกันอีกครั้งค่ะว่าตอนนี้คนที่ได้คะแนนน้อยที่สุด อยู่ที่โค้กนั่นเองนะคะต้องให้กำลังใจโค้กด้วยค่ะและสำหรับคนที่จะมาเต้นเปลี่ยนชีวิตคนต่อไปได้แก่
มองฉันอย่ามอง
คนเราจะเซ็กซี่เนี่ยมันต้องมาจากข้างใน
อย่ามองตรงนั้น อย่ามองตรงนั้น จะมองตรงนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่ สมัย อย่ามองตรงนั้น
ดูแล้วเร่าร้อนดีแบบนี้ผมชอบครับ
แต่อยากจะรักให้มองสมัย